まだ終われない夢が描く空の光、この手で掴もうと誓いを立てる Now we are 明日のために君は何を空に見たのだ。時代の輝き探してか。
หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกมที่เติมถูกเราไว้ใจได้อยู่ก็เราขอแนะนำร้านนี้เลยร้านพ่อมด Clever Pay ร้านที่มีผู้ใช้บริการจริงมากกว่า 100,000 คนแถมยังเติมถูกเติมง่ายเติมได้ตลอด 24 ชั่วโมงและยังเติมแสนง่ายเพียงแค่ใช้เลข AID เท่านั้นและยังไม่พอเพียงใส่โค้ดผม MOMO ได้รับส่วนลดเพิ่มขึ้นไปอีกและยังได้รับในส่วนของตัวเหรียญคูณ2เพื่อได้รับส่วนลดอีกต่อและตอนนี้ทางเพจมีกิจกรรมฉลองครบรอบ 100,000 ไลค์แจกของมูลค่ามากกว่า 100,000 บาทเพียงแค่เพื่อนทำการเติมเงินทุกรายการทุกๆ100 บาทก็จะได้รับสิทธิ์ลุ้นอย่าลืมเปย์คุ้มเปย์ให้ฉลาดต้องร้าน Clever Pay เท่านั้นนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MoMojangCH Channel กันอีกเช่นเคยนะครับผมก็อยู่เกม Black Clover Mobile นะครับผมวันนี้นะฮะก็จะมาในส่วนของการแนะนำนะครับผม preset อุปกรณ์โนเอลนะครับผมวาคิรีนะครับผมแล้วก็มาแนะนำในส่วนของตัวความสามารถต่างๆ แล้วก็ความสามารถที่โดดเด่นต่างๆของตัวโนเอลวาคิรีกันนะครับผมว่าตัวโนเอลวาคิรีเนี่ยนะครับผมควรจะเน้นปั้นไปทางสายไหนนะครับผมแล้วก็ปั้นอุปกรณ์อะไรใส่อุปกรณ์อะไรนะครับผมก่อนไปเข้าชมเนื้อหานะครับผมขออนุญาตฝากร้านเติมเกมนะครับผมร้านพ่อมด Clever Pay นะครับผมร้านที่มีผู้ใช้บริการจริงมากกว่า 100,000 คนนะครับผมแถมยังเติมถูกเติมง่ายเติมสะดวกเพียงแค่ใช้เลข AID เท่านั้นนะครับผมและยังไม่พอเพียงเท่านั้นนะครับผมยังใส่โค้ดผมนะครับ MOMO นะครับผมเพื่อรับส่วนลดเพิ่มขึ้นอีก 1% ได้รับในส่วนของตัวเหรียญ Clever Coin นะครับผมเพื่อไปนำไปใช้ในส่วนของตัวรถแพ็คอื่นๆ อีกได้ต่อยอดอีก และยังมีในส่วนของการแนะนำในส่วนของตัวเกมเช่นอื่นอีกมากมายนะครับผมบอกเลยนะครับผมห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับผมอย่าลืมนะฮะเปย์คุ้มเปย์ให้ฉลาดต้องร้านพ่อมด Clever Pay เท่านั้นนะครับผม อ่ะนะครับผมเราจะมาดูในส่วนของตัวโนเอลกันก่อนนะครับว่าโนเอลที่กำลังจะเข้าในส่วนของตัวเซิร์ฟเวอร์ Garena ในวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับผมควรใส่อุปกรณ์อะไรและก็มีความสามารถโดดเด่นอะไรบ้างนะครับผมอย่างแรกนะครับผมเราจะมาทำความรู้จักกันก่อนว่าโนเอลคลาสฮาร์โมนีนะครับผม
魔法って
นี่
こんなにも自由なものだったのね。
คลาสฮาร์โมนีสาย Defender ตัวแรกของเกมเนี่ยนะครับผมเขามีในส่วนของตัวลูกเล่นและก็ความโดดเด่นยังไงนะครับผมอย่างแรกนะครับผมเขาจะมีในส่วนของตัวการ์ดประจำตัวทั้งหมด2ใบนะฮะก็จะเป็นการ์ดที่แจกจากอีเวนต์ซึ่ง ผมใช้งานอยู่ นะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของตัวการ์ดที่อยู่ในตู้กาชานะฮะซึ่งผมไม่มีนะครับผมซึ่งทั้ง2การ์ดเนี่ยให้ผลเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าในส่วนของตัว passive Grimoire เนี่ยจะไม่เหมือนกันการ์ดฟรีเนี่ยจะช่วยในส่วนของการ drop ทองเพิ่มขึ้น 10% ก็สามารถเอาไปใช้ต่อยอดใน PVE ได้ค่อนข้างดีอย่างมาก แล้วก็ในส่วนของตัวการ์ดกาชาเนี่ยนะครับจะเป็นในส่วนของการส่งเสริมในส่วนของการยั่วยุนะครับก็จะเป็นในส่วนของเมื่อเรามีในส่วนของตัว Sea Dragon Spear หรือว่า buff หอกมังกรทะเลเนี่ยเราสามารถทำการโจมตีแล้วก็ยั่วยุฝ่ายตรงข้ามทั้งหมด 2 ครั้ง แต่ว่า 2 ครั้งในที่นี้มีโอกาสที่มันจะ ลงที่ตัวตัวเดียวกันนะครับผมก็จะมีข้อเสียประมาณนั้นเนาะแต่ว่าจะไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียในส่วนของเรื่อง damage ดังนั้นก็สามารถใช้การ์ดฟรีได้นะครับสำหรับคนที่สุ่มการ์ดไม่ออกจริงๆเนาะโอเคนะครับผมแล้วก็ต่อไปนะฮะเราจะไปดูในส่วนของตัวความสามารถโดดเด่นนะครับผมในส่วนนี้เนาะ ความสามารถโดดเด่นของทางน้องนะฮะก็จะมีในส่วนของตัว passive นะครับผม passive ของน้องเนี่ยเมื่อน้องเป็น defender อยู่ในทีมแค่คนเดียวนะครับผมเมื่อโดนโจมตีเนี่ยจะได้รับในส่วนของตัว buff ของมังกรทะเลหรือว่า Sea Dragon Spear นะครับผมทั้งหมด1 stack นะครับผมต่อการโจมตีนะครับผมสามารถสะสมได้ทั้งหมดสูงสุดถึง4 stack นะครับผมและเพียงเท่านี้ยังไม่พอเมื่อทำการสะสมครบ4 stack นะครับผมเมื่อทำการโจมตีด้วยทักษะนะครับผมจะสามารถลบล้างอมตะศัตรูได้ก็ยกตัวอย่างเช่นเหมือนพวกยูโน่ทูตหรือว่ายูโน่ ชุดว่ายน้ำนะครับผมและทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะมีเพิ่มเติมนะฮะเมื่อเราทำการใช้ทักษะ 1 หรือ ulti นะฮะจะทำการ reset stack อัตโนมัตินะฮะนี่ก็จะเป็นข้อเสียของตัวน้องน้องต้องทำยามคุม skill ในส่วนของการใช้ skill 2 หรือว่า skill ประสานไปก่อนนะครับผมเพื่อให้น้องเนี่ยไม่ต้องทำการ re-stack เพื่อให้น้องเนี่ยสามารถเก็บ stack ได้เยอะแล้วก็ทำการ burst damage ศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับผมต่อไปจะเป็นในส่วนของตัว passive ปลดดาวกันบ้างนะครับผม ในส่วนของตัว passive ปลดดาวนะฮะ2ดาวนะครับผมเมื่อน้องเนี่ยนะครับผมเป็นแท้งแค่คนเดียวนะครับผมน้องจะทำการล้างยั่วยุเมื่อเข้า turn ก็คือไม่สามารถโดนยั่วยุได้นะครับผมง่ายๆก็คือเมื่อโดนยั่วยุคือล้างเลยนะครับง่ายดีนะครับผม easy มากนะครับผม ต่อไปเอฟเฟกต์5ดาวนะครับผมเมื่อน้องเป็นแท้งแค่คนเดียวอีกแล้วนะครับผมเมื่อทำการเริ่มการต่อสู้นะครับน้องจะทำการเร่งความคล่องตัวให้กับตัวเอง 30% และก็เพิ่มความเร็วให้กับตัวเองที่ 35% เป็นระยะเวลา1 turn เรียกได้ว่าจะสามารถเปิดก่อนยูโน่แดงได้ทันทีทันใดเลยนะฮะแล้วก็ชาลอตฟ้าหรือว่าตัวของวิลเลียมตัวน้องก็จะได้เปิดก่อนเช่นกันนะครับว่าน้องเพิ่มความคล่องตัวบวกความเร็วนะครับผมในส่วนนี้เนาะแล้วก็ passive level 125 จะไม่มีอะไรพิเศษมากนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของการเพิ่มเลือดทั้งหมด 50,000 แล้วก็ damage res ทั้งหมด 25% แล้วก็ defender ให้กับ 1,000 นะครับผมให้ defense 1,000 แล้วก็เลือด 50,000 แล้วก็ damage res 25% นะครับผมในส่วนนี้เนาะโอเคเราจะมาดูในส่วนของตัวความสามารถกันบ้างนะครับผมเริ่มจากในส่วนของตัว skill ที่1นะครับผม skill ที่1เนี่ยเมื่อทำการโจมตีนะครับผมน้องจะทำการโจมตีเป้าหมายเดี่ยวใส่ศัตรูนะครับผมพร้อมกับเพิ่มความเสียหายในตัวนะครับผม 40% ตาม buff Sea Dragon Spear ที่อยู่บนตัวเองนะครับผมพร้อมทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะยังมีในส่วนของการ buff ลดความเสียหาย Fortify นะครับผม 40% นะครับผมให้กับพันธมิตรที่มีพลังโจมตีรวมสูงที่สุดเป็นระยะเวลา1 turn อีกด้วยนะครับหรือคือถ้าเกิดตัวน้องเนี่ยเป็นตัว damage สูงสุดน้องก็จะได้ buff นี้ไปนะครับผมในส่วนนี้เนาะ ต่อไป skill ที่2นะครับผมในส่วนของตัว skill ที่2เนี่ยผมจะอ่านเอฟเฟกของการ์ดไปด้วยเลยแล้วกันนะครับผม skill ที่2เนี่ยจะทำการลดความเสียหายหรือว่า buff Fortify ให้กับทั้งทีมนะครับผม 30% เป็นระยะเวลา2 turn นะครับผมและยังมีในส่วนของการ buff Critical Res นะฮะหรือว่าต้านทาน Critical นะครับผมทั้งหมด 28%ที่เลเวล2นะครับผมเป็นระยะเวลา 2 turn และก็จะมีในส่วนของตัวผลของการ์ดนะครับผมที่เมื่อเราใส่การ์ดฟรีจากอีเวนต์หรือการ์ดจากกาชาเนี่ยเราจะได้ในส่วนของตัวเอฟเฟกต์นี้มาก็จะเป็นในส่วนของตัว Buff Absolute Area ซึ่งในส่วนของตัว Buff Absolute Area เนี่ยจะเป็นในส่วนของการทำให้ทีมเนี่ยสามารถปิดกั้นสถานะผิดปกติต่างๆได้นะครับไม่โดน CC ไม่โดน stun นะครับพร้อมทั้งนี้ทั้งนั้นเมื่อเข้า turn ของแต่ละตัวเองนะฮะจะมีในส่วนของการ buff SP ทั้งหมด 2 แต้มนะครับผมให้กับเจ้าของ turn นั้นๆนะครับผมยกตัวอย่างเช่นในส่วนของการ buff โนเอลโนเอลทำการกด buff ตั้งแต่ turn แรกนะครับผมเมื่อเข้า turn ของตัวละครยูโน่ยูโน่ก็จะได้ SP บวก2ใน turn นั้นเลยนั่นเองนะครับผมเป็นระยะเวลา 2 turn นั่นเองนะครับในส่วนของตัว Absolute Area เนาะต่อไปเป็นในส่วนของตัว Ultimate Skill กันบ้างนะครับผมในส่วนตัว Ultimate Skill เนี่ยนะครับผมจะทำการโจมตีนะครับผมแล้วก็ลบ barrier ศัตรูพร้อมทั้งนี้ทั้งนั้นจะมีในส่วนของการ buff เพิ่มความเสียหาย 75%ตาม buff นะ Sea Dragon Spear นะครับผมที่อยู่บนตัวเองนะครับผม 75% ก็คูณ 4 เข้าไปเลยฮะก็ตึงๆนะครับผม 300%นั่นเองนะเรียกว่าแรงมากๆนะครับผมในส่วนนี้เนาะต่อไปก็จะเป็นในส่วนของตัวไฮไลท์เช่นกันตัวละครโนเอลเนี่ยเรียกได้ว่าไฮไลท์หลาย skill มากนะครับผมแล้วก็จะเป็นในส่วนตัว skill ประสานที่จะสามารถประสานใส่ศัตรูนะครับผมแล้วก็ทำการเพิ่มในส่วนของตัวคงกระพันเป็นระยะเวลา1 turn ให้กับคู่ประสานได้อีกด้วย ก็จะเอามา combo กับตัว damage เมื่อโนเอลทำการเริ่มการต่อสู้นะครับผมก็เริ่มก่อนอยู่แล้วเนาะก็ทำการกดประสานไปเลย เพื่อทำให้ตัว damage ของเราเนี่ยได้เคลือบคงกระพันไปนั่นเอง แล้วก็ไปการ skill ที่2เนี่ยใน turn ถัดไปนะครับผมแต่ว่าในกรณีที่เราเจออย่างจูลงจูเลียสเนี่ยก็แนะนำว่ากาง skill ที่ 2 ไปเลยดีกว่านะครับผมในส่วนนี้เนาะโอเคก็จะประมาณนี้นะครับผมในส่วนตัวโนเอลนะเอฟเฟกต์การ์ดก็พูดไปเรียบร้อยแล้วเนาะในส่วนนี้เนาะเดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของตัว preset อุปกรณ์กันบ้างว่าโนเอลเนี่ยควรเน้นไปทางไหนแล้วก็ควรกี่ดาวนะครับผมอย่างแรกเลยนะฮะในส่วนตัวละครโนเอลนะครับผมเซตที่ผมแนะนำนะฮะจะเป็นในส่วนของตัวเซต8 ชิ้นนะครับผมในส่วนของตัวเซต8 ชิ้นเนี่ยมีอะไรบ้างหลักๆนะครับผมต้องมีในส่วนของตัว speed ติดดาวนะครับผมแน่ๆนะครับผมควร เซตที่ผมจะแนะนำนะฮะก็จะเป็นในส่วนทั้งหมด 8 ชิ้นนะครับผมอย่างแรกเลยคือเป็นสาย damage 8 ชิ้นนะครับผม damage 8 ชิ้นเนี่ยผมจะแนะนำเป็นในส่วนของตัวความเร็วติดดาวนะฮะแล้วก็อีกชิ้นเนี่ยเป็นชิ้นอื่นนะที่ไม่ใช่เลือดนะครับผมซึ่งผมใส่เลือดนะผมไม่มีชิ้นอื่นนั่นเองนะครับผมชิ้นอื่นที่ผมจะแนะนำเนี่ยอีกเซตหนึ่งเนี่ยจะมีทั้งหมด 2 อย่างนะครับผมจะมีในส่วนของตัวโจมตีติดดาวนะครับผมแล้วก็อีกอันเนี่ยจะเป็นในส่วนของตัวลดความเสียหายนะครับผมในส่วนนี้เนาะเพราะว่าในส่วนของตัวโนเอลเนี่ยจะเอาไปเล่นคู่กับทีมมิโมซาเพราะว่าเดี๋ยวโนเอลเนี่ยจะทำการยืนถือเพื่อทำการรับ damage นะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัว op ต่างๆที่จะเน้นเนี่ยจะเน้นหลักๆเป็นในส่วนของตัว ACC นะครับผมเพราะว่าจะมีหลายๆช็อตที่สามารถเอาโนเอลเนี่ยมา burst ulti ได้แต่ turn แรกเพราะว่าในส่วนของตัวค่า ulti เปอร์เซ็นต์ของโนเอลเนี่ยมันค่อนข้างสูงนะครับผมบวกกับถ้าเกิดเราเจอโนเอลฝ่ายตรงข้ามนะครับผมเปิดก่อนนะครับผมมีโอกาสสูงที่ในส่วนของตัวโนเอลฝ่ายตรงข้ามที่เขาตั้งค่าประสานกับยูโน่เนี่ยนะครับผมเขาจะทำการโจมตีเราแล้วเราก็จะได้ในส่วนของตัว buff ซี Dragon Spear ทั้งหมด2 stack ฟรีๆแล้วก็สามารถ burst damage ใส่ตัว damage เขาหรือว่าโนเอลเขาได้สบายๆนะครับผมดังนั้นนะครับผมต้องมี ACC ติดไว้นะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของตัว cri rate นะครับผมแล้วก็ มีในส่วนตัว MATK นะครับอย่างที่เรารู้กันแล้วก็จะเป็น cri dam นะครับผมหลักๆขอ4ค่านี้นะฮะต่อไปนะฮะก็จะเป็นในส่วนของตัวค่าคระต่างๆก็จะมีในส่วนของตัวค่า damage res นะครับผมแล้วก็ def แล้วก็ตัวของ cri res นั่นเองนะครับผมซึ่งในส่วนของ3ค่านี้ก็คละกันไปแล้วกันนะครับแต่ว่าไม่ต้องเน้นมากนะครับผมในส่วนนี้เนาะอย่างแรกนะครับผมในส่วนของตัวเปอร์เซ็นต์ที่ผมจะแนะนำเนี่ยนะครับผม เราควรมีในส่วนของตัว cri rate เนี่ยเกิน 120% นะครับผมซึ่งผมเนี่ยทำได้ 145% นะครับผมแต่ว่า cri dam ผมไปน้อยนะครับผม cri dam เนี่ยควรเกิน 80% นะครับผม 100% เลยยิ่งดีนะครับผม และก็ cri res เนี่ยถ้าเกิดทำได้สัก 50% 40% ก็ได้นะครับผมเพราะว่าตัวของโนเอลเนี่ยจะมีในส่วนของตัว skill ที่2ที่สามารถ buff ในส่วนของตัว cri res ให้กับตัวน้องอีก 28% นะฮะดังนั้นคือให้มา 40% บวกๆก็พอนะครับผมแล้วก็ damage res เนี่ยถ้าดันถึง 300 ได้ยิ่งดีนะครับผมเอาสัก 300กำลังดีแล้วก็ ACC ก็เช่นกันนะคะเอาสัก 300 ยิ่งดีซึ่งพี่ผมจะไปหาจากไหนครับในส่วนของตัวค่า ACC กับค่า damage res เยอะขนาดนั้น เซิร์ฟไทยนะฮะคุณสามารถหาได้นะฮะจากในส่วนของตัวประดับนะครับผมซึ่งถ้าเกิดคุณมีทรัพยากรพอนะผมแนะนำว่าให้รีหา ACC กับ Damage Res เนี่ยที่ประดับเลยนะฮะเพราะว่ามันจะคุ้มนะครับผมเพราะว่าไอ้ประดับเนี่ยมันคุ้มอยู่แค่ไม่กี่ op ครับผม cri rate cri dam เนี่ยมันไม่คุ้มนะครับผมเพราะว่ามัน MT มันก็ buff MT ก็เพิ่มแค่เปอร์เซ็นต์เดียวนะครับผมดังนั้น cri rate cri dam อะไรต่างๆเนี่ยจะมาลงในส่วนของตัว อุปกรณ์ดีกว่านะครับผมในส่วนนี้เนาะดังนั้น ACC กับ Damage Res เนี่ยมาเน้นในส่วนตัวประดับเลยแล้วก็ประดับก็จะมีในส่วนของตัวการเน้นในส่วนของตัว MATK กับในส่วนของตัว Def เปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับผมหรือว่า HP เปอร์เซ็นต์ก็ได้ค่ากันไปเนาะ อ่ะแล้วก็อุปกรณ์นะอย่างที่ผมบอกนะฮะก็จะเน้นเป็นในส่วนของตัว cri rate กับ MATK นะครับผมแล้วก็มี ACC ติดไว้ยิ่งดี ซึ่งอันเนี้ยผมได้โอเคมากนะฮะก็จะเป็นในส่วนตัว MATK แล้วก็ MATK หน่วยอันเนี้ยก็สามารถใช้ดูไถได้อยู่ แล้วก็จะมีในส่วนตัว cri dam แล้วก็ cri rate นะฮะแล้วก็ชิ้นใหญ่เนี่ยคนมีออฟเป็น cri rate นะครับผมในส่วนนี้เนาะแล้วก็ในส่วนของตัว ชิ้นใหญ่อีกอันนึงเนี่ยจะเป็นออฟ MATK ก็ได้ เพราะว่าถ้าเกิดมีชิ้นหนึ่งเป็น cri rate แล้วอ่ะแล้วก็ทุกอันมันมี cri rate ติดหมดอ่ะยังไงมันก็ได้ cri rate เกิน 120 อยู่ละ 100%นะฮะหรือเพื่อนๆจะไม่ซีเรียสเอา 140ถ้าผมเพื่อนๆก็เอา MATK ให้หมดเลยก็ได้ในส่วนตัวออฟที่ 5 นะครับผมในส่วนนี้เนาะแล้วก็ชิ้นนี้ก็เช่นกันนะฮะเอาก็คล้ายๆกับชิ้นบนเลยนะครับผมชิ้นนี้ผมก็เห็นไหมก็จะมีในส่วนตัวคล้ายๆกับชิ้นบนเหมือนกัน แต่ว่าจะไม่มีในส่วนตัว cri dam แต่ว่าจะมีในส่วนตัว cri rate เข้ามานะฮะส่วนชิ้นนี้นะฮะก็จะมี HP ห้อยมาแต่ว่าผมไม่กล้ารีเพิ่มเพราะว่าเดี๋ยวมันไม่สวยนะครับผมแล้วก็ชิ้นนี้นะฮะก็จะค่อนข้างโอเคหน่อยมีในส่วนของตัว damage res ติดมา แล้วก็มี MATK แล้วก็ cri rate นะฮะแล้วก็ cri res นะฮะแล้วก็ชิ้นอื่นนะก็เช่นกันนะค้าๆกันไปนะครับเห็นไหมแต่ว่าผมจะไม่มี ACC นะเพราะว่าผมหา ACC ไม่ได้เลยจริงๆนะฮะซึ่ง ACC เนี่ยผมหาได้แค่จากประดับเท่านั้นแหละนะครับผมซึ่งถ้าเกิดผมไม่มี ACC จากประดับเนี่ยก็คือง่อยเลยนะครับผมในส่วนนี้เนาะโอเคนะครับก็จะประมาณนี้นะฮะก็เน้นเป็นในส่วนของทาง damage นะครับผมต่อไปก็จะเป็นในส่วนของตัวเซตที่2นะครับเซตที่2เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวเซต7ชิ้นนะครับผมซึ่งในส่วนของตัวเซต7ชิ้นเนี่ยก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับผมซึ่งถ้าเกิดให้ผมแนะนำนะ ก็จะเป็นในส่วนของประมาณนี้นะครับผม ก็จะมีในส่วนของตัวลด damage นะฮะแล้วก็ความเร็วติดดาวนะฮะแต่ว่าผมเอาไปใส่โยกไปใส่นู่นแล้วนะฮะแต่ว่าสามารถเอามาใส่กลับมานี้ได้ ก็จะเป็นความเร็วติดดาวนะฮะแล้วก็อีกอันหนึ่งจะเป็นในส่วนตัวโจมตีติดดาว หรือว่าเป็นในส่วนของตัว cri dam ก็ได้นะครับผมในส่วนนี้ cri dam โจมตีติดดาวได้หมดนะฮะในส่วนนี้เนาะก็สามารถปรับใช้กันได้ แต่ว่าหลักๆเนี่ยขอมีประมาณ ลด damage กับตัวของความเร็วติดดาวเป็นหลักนะครับผมในส่วนตัว7ชิ้น ส่วนออฟก็เน้นเหมือนกันเลยนะครับผมพยายามดันค่า status ให้สูงเท่าที่สุดเท่าที่จะทำได้พวก MATK หรือว่า cri rate หรือว่า cri dam นะครับดันให้สูงๆเลยนะครับเพราะว่าตัวน้องเนี่ยสามารถเป็น damage ได้ แล้วก็น้องเนี่ยไม่ได้จบแค่ PVP อย่างเดียวน้องสามารถไปต่อยอดในส่วนของการลงดันพวก raid boss แพ็กกิน่าที่มันต้องใช้ตัวสีชนะทางในการต่อสู้เท่านั้นก็คือโนเอลสามารถจบได้ทุกหัวเลยนะฮะในส่วนนี้ไม่จำเป็นต้องซีเรียสหรือว่าบอสเป็นสีอะไรที่จะตีไม่เข้าโนเอลสามารถตีเข้าได้หมดเลยนะฮะมันจะทำให้เราเนี่ยลงดันสะดวกสบายยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมโอเคก็จะประมาณนี้แล้วกันนะฮะในส่วนของการแนะนำ preset อุปกรณ์ต่างๆนะครับในส่วนตัวโนเอลแล้วก็แนะนำความสามารถนะครับผมแล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าลืมนะฮะว่ามีในส่วนของตัวเจเลโอเมโอนาที่ทำการ rerun เข้ามาด้วยซึ่งเจเลโอเมโอนาเนี่ยก็อย่างที่เรารู้กันก็ใช้กับทีม gen เก่าๆเนาะซึ่งในอนาคตเนี่ยก็ไม่รู้ว่าในส่วนของตัวเจเลโอเมโอนาเนี่ยจะมีบทบาทมากแค่ไหนนะครับผมมันจะไม่เหมือนในส่วนของตัว Black a s a ที่มันจะมีบทบาทล่าสุดในส่วนตัวทีมโมโนแดงที่เพิ่มในส่วนตัวเกรแสงเข้าไปนะครับผมในส่วนนี้โอเคใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมไปเลยใจทำคลิปต่อไปนะครับผมไว้เจอกันใหม่ครับผมโอยิสมิบ๊ายบาย
遥か未来へ今駆け出したんだ。まだ見ぬ上空すべて越えて。
あの日描いた僕が僕であるために、いつの日かページの続きが今日、君という希望という。